Change in the things I say. It's not that I don't notice, to me, it's still the same. Getting fast right there. Yeah, you can see the waves. Yeah. Oh, I guess we could throw this in, eh? Yeah, probably would be a good idea. <laughs> สวัสดีครับคัปเด็กสวย Boat. Jewish gas chamber. Here I got my crown there. Eh? <laughs> <laughs> That's a nice time, Tom. Huh? What are you <laughs> doing? It's eleven o'clock, we'll go back in a half hour, okay? If you put a small on your head, then we cut it. เดินยืนออกมาดีจังเลยเลิดเลิดม,มากน่ามาแคมปิ้งอย่างนี้นะถ้าน้ำมันอุ่นนะน้ำมันอุ่นน,ะน่าเล่นจะเป่งเลยนะเนี่ยมีหินมีอะไรไม่ มันไม่เป็นโคลนะมันเดินลงไปได้เลยอะถ้าเป็นโคลนมันจะมันจะเละใช่ไหมน้ำจะขุ่นนี่แบบมันเป็นหินเดินสบายเลยนะน้ำมันเย็นมากอ่ะใส่แข่ยุ้ยน้ำมันไม่กล้าลงไม่ <laughs> ใครไม่มีใครกล้าลงมันหนาวมันเย็น ไปแม่ด้วยนะบอกอยู่โกอาเวบอกให้บอกว่าไม่ให้ไปอยู่โกอาเวเย็นหนาวมากอะค่ะดูตะกอนเอาพ่าของหนูเอ๊ะพาหผมมาด้วยหนาวมากหนาวมากมาแล้วมาแล้ว ha <laughs> <laughs> จะสองทุ่มแล้วอตรงนี้ทำไมเราไม่มาตรงนี้เนี่ยยากาศดีมากเลยมีสองข้างเลยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เกือบสองทุ่มแล้วยังไม่เลิกแคมป์ปิ้งชีวิตกลางป่าจริงๆนะเนี่ยยากาศดีมากเลยโคตรหนาวเลยขอบอกหนาวมาก โซโคลูกนายบั็โซโคแต่วอาเตอร์แคนสวิมทำไมไม่มาตรงนี้ทำไมไม่มาจอดตรงนี้เนาะบรรยากาศโคตด,ดี<ง>ไม,ม, <ica> มไม่มีที่จอมันไม่มีที่จอดมันมีแต่ที่จอดรถแต่มันไม่มีที่จอดรถแคมเปอร์ โอ oh, bl er ้ดบลิงแบงเก็ตคุณนายคุณนายเมลารีนเมลารีนมอนโรอ้าวหนาวอีกอ่ะเมสซิสเมลารีนมอนโร เืีเ้ยวโมเรลินจริงนะแต่คนละนามสกุล <laughs>

Nice and long. <gasps> มันร้อนได้ฮะปัตเตอเพียนปตอเพียนอัตเตอรมเพียนอ้าวแวนปั๊มดูราคาดีเซลที่นี่ ในเมืองอีกเมืองหนึ่งสองห้าสิบสองร้อยานะสองร้อยห้าสิบเซนาเลกูล่าก็ถูกกว่าหน่อยอันนี้เป็นโกเตอรี่ของเขานะเขาไปเช็คมาแล้วราคาแพงมากแพงมากมีไม่กี่อย่างมีของให้กซื้อไม่กี่อย่าง Nice. Mm. That's pretty cool, eh? <laughs> I didn't know it folded. Yeah, it's oh, nice because okay. it's not too. Uh... Oh, i got oh, to look at your bathroom here, maybe. Mm -hmm. Yeah. That's huge, man. Yeah, mm -hmm. but our bathroom doesn't seem any bigger than this. Bonnie, mm -hmm. are <laughs> <laughs> ยยัก k หรือ c นก็ไม่รู้เลือไทยพายง่ายกว่านะเราว่านะอันนี้มันจะแบบมันจะโครงมากเลยมีมีโอกาสเสี่ยงตกน้ำมากเลยอ่ะเสียงกล้องตก น่าจะใช้ไฟฟ้ามั้งอันนี้นะดาวคุณป้าคุณยายคุณป้าขับไปเมื่อกี้เนม่ไกลไปหน่อย to our campground I don't know what the city name is <laughs> somewhere in Ontario province ที่นี่ที่ไหนไม่รู้จำชื่อเมืองไม่ได้ <laughs> รู้แต่ว่าอยู่กลางป่าออนแทริโอนะ oh. กลางป่าในจังหวัดออนแทริโอค่ะ

ครอบครัวทั้งหมู่บ้านเลยมเพื่อนฟูดูดิวบ้านนี้มีรถเป็นไงบ้านโอ้ไนส์โอ้ว้าวไนส์เอ้โอโอโอ้เบบี้เบบี้เบบี้ดูห้องน้ำดิลูกบัดลุมเฮาลูกไหล โซคิวโซไทนี่ไทนี่บัดลุบาดโซเก้แอ้ก็รัช้าว่าแดดบิตโคอุณหภูมิไม่ถึงยี่สิบนะสิบเจ็ดองศาวันนี้ ไ้แดด้เวลากินหิวไม่มีเวลานี่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ก็แพงอยู่นะห้าเหรียญนะราคาเมืองนอกกันเนาะประมาณร้อยร้อยสามสิบบาทกล่องหนึ่งตอนนี้ดอลล่าขึ้นมายีิบเจ็ดแล้วอะดอลลร์แคนาเดียนนะดอลลราแคนาเดียนร้อยยิบร้อยสามสิบประมาณ ร้อสามสิบาทผัดไทยใส่ใส่ไมโครเวฟสี Micro ่นาะทีแกะพลาสติกออกแล้วก็เอากล่องใส่เข้าไปอาจจะไม่อาจจะผักไม่สดเหมือนแบบผัดเองนะแต่ว่าโอเครสชาติดีด้วยมีไก่ด้วยนะเออไม่ใช่มีไก่มีเมื่อกี้นุดเดอวันนี้อันนี้นุด,ดนเดอรคือเตี๋ยวน้ำอร่อยมากเลยอะ่ะ กว๋วยเตี๋ยน้ำของเขาจะให้ไก่น้อยมากกว๋วยเตี๋ยน้ำกว๋วยเตี๋ยวน้ำกับผัดไทยอร่อยแต่เกี๊ยวไม่อร่อยไม่ชอบอันนี้อร่อยมากราคาเท่ากันประมาณร้อยสามสิบาบาทต่อกล่องซื้อมาอยู่ในรูปมาควยออยู่ในตู้เย็นอีกสองกลอง่องอยาไปคุยอันนี้ก่อนเอาอันนี้หยิบผนังมาด้วยเนี่ยว่าอยู่หยิบผัดไทยไปหยิบผน,นงังก็ดิ่มกันมีผนังมาด้วย น้าที่นี่พาลงดูเล็กเท่างโอ้โหเล็กหน่อยนึ่นก,ก็ใหญ่สุที่ผ่านมาใหญ่ไม่จอดจอดเล็กนี่ก็แต่แต่สวยนะลงเล่นน้ำได้แต่ว่าน้ำมันเย็นน้ำมันเย็น,นเขาจะตกปลากันตรงนี้แหมไม่มีเรือทำไมเราไม่มีเรือเนี่ยม,มีเรือจะได้บรรยากาศกว่าน,นี้ มันแพงจะซื้ออยู่มันแพงลำหนึ่งเป็นพันเหรียญสองหมื่นกว่าบาทอุย้ยยิบเจ็ดแล้วดอลลาร์ยิบเจ็ดแล้ว,อล,อล, 27, ล,ว,วลำหนึ่งก็ประมาณเกือบสามหมื่นแล้วอ่ะดอลลาร์แพงมากตอนนี้นะเงินมันแบบว่าค่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะของใช้ของกินของใช้ปริมาณเท่าเดิมแต่เงิน ต้องต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นในการซื้อเขาเรียกอะไรเงินเฟอ้อเหรอเงินเฟอ้อบรรยากาศดีนะใช้ได้แต่ว่าน่าจะใหญ่กว่าน,นี้แนตะตรงนู้นที่ผ่านมาใหญ่มากเลยอันนี้ไม่ใหญ่มาก ธรรมชาติธรรมชาติยังไม่เห็นมีเห็ดนะไม่เห็นมีเห็ดเขาอ,อยู่ธรรมชาติถ้าชอบธรรมชาติต้องมาแคนาแคนาแคนาดาจ้ะแคนาดาแคนาดาเมลิสม,มันไม่ไปแคนาดา beautiful for natural ใค,ใครมาลืมรองเท้าไว้ตรงนี้มอดขึ้นว่าลืมฉีดยาก,กันยุงส่วนรู้สึกว่ายุงตัดนี่ผัดไทยสุกแล้วผัดไทยอร่อยยัมมี่ยัมมี่ผัดไทย easy to eat Four Minute Microwave easy to eat จ้าลุกนี่ อันนี้เป็นทอฟฟิลและผั e ซัมบินสปรอว spring onion and some chicken ไม่รู้มีถั่วให้เปล่าแล้วก็มิกซ์เอานะมิกซ์เอาเข้ามาแบบนี้ไอเดียดีนะใช <laughs> ่อร่อยอร่อยย่ำอีกกำลังดีแล้วรสชาติกำลังดีเผ็ดกำลังดีเลย <laughs> On, อบอกไม่มีเรือนี่เรือมาแล้วนึกถึงเรือเรือก็มาอันนี้เรือเรือคายักขคายักแล้วแคนูคายักมั้งตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะเรือคายักคายักแล้วแคนูก็ไม่ <c oughs> ลูกเรือไทยพายง่ายกว่านะั้นราว่านะ อันนี้มันจะแบบมันจะโครงมากเลยมีมีโอกาสเสี่ยงตกน้ำมากเลยอะเสียงกล้องตก I'm here แหมคนเขาเป็นห่วงหมเราโตมากับน้ำเนอะบ้านเราพายเรือตั้งแต่เด็กๆพายเรือเข้าสวนตั้งแต่เด็กๆด ลืมขาตั้งกล้อง Welcome to Canada ใครชอบธรรมชาติต้องมาแคนาดาแคนาดานมันเล็กราะว่ามันเล็กนี่มันเล็กนี่นม่ใหญ่แล้วเป็นบ้านเรานี่ของขายเต็มเลยประเทศเขาใหญ่ไงใหญ่มากคนอยู่ไม่ทั่วหรอก เรายิ่งอยู่ไกลยิ่งแบบว่ามันเดินทางลําบากอะค่ะจากนี่จากสนามบินก็สองชั่วโมงสองชั่วโมงนะประมาณกรุงเทพบ้านเราเลยนะสองชั่วโมงบ้านเรายัางใกล้กว่าประเทศเขาใหญ่มากไงถ้าเป็นบ้านเรานี่ของขายเต็มเลยนะจะกินอะไรต้มส้มตําไก่ย่างถ้ามีทะเลสาบแบบนี้นะของขายทั้งนั้นเลยแต่เมืองนอกไม่มี